สวัสดีครับพบกับอั๋นท่อรถไถซิ่งเหมือนเดิมพี่น้อง สายซิ่งสายรันสายแรงสายลั่นทุ่งจัดไป พี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวนครับวันนี้ สาย เอ็ม ยู สาย M มาแล้วครับสำหรับค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งครับ สินค้าใหม่ๆวันนี้มารีวิวสินค้าส่งงานพร้อมส่งงานครับตัว MU ห้าสิบห้า ครับ MU สี่สิบเก้า MU ห้าสิบห้า MU ห้าสิบเจ็ด ครับใส่ได้หมดครับสำหรับ ต่อจากโบเดิมนะ จะมีคอนะครับ ตัวนี้ MU ห้าสิบห้า ครับ ใส่ชุดท่อ ตัวใหม่นะครับ สินค้าใหม่ๆครับ ตัวนี้จะเป็นท่อ สองจุดห้า นิ้วครับ ยาวเมตรสิบห้ารวมคอแล้วก็ประมาณเมตรยี่สิบนะครับตัวนี้คอ MU ครับ ส่งถึงที่เลย รีวิวกันการใส่ให้ดูกันเห็นๆเลยครับวันนี้ครับสำหรับสาย MU Series นะครับ MU สี่สิบเก้า MU ห้าสิบห้า MU ห้าสิบเจ็ด หรือว่าตระกูล M นะครับสั่งเข้ามาได้เลยที่เพจอั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับ สาย MU ครับสาย MU พี่น้องสายซิ่งสายรันสายแรงทั่วไทย จัดไป สนใจก็ทักมาได้เลย หรือโทรสายตรงครับศูนย์ หก สาม สี่ ห้า หก หก สี่ ห้า สองนะครับ ก่อนอื่นครับ ถอด ถอดท่อเดิมนะครับตัวนี้ ท่อจากศูนย์เลย จากท้ายโบเดิมนะครับนี่เทอร์โบเดิมนะครับ เนี่ย ตัวนี้ท่อจากศูนย์ครับ เอฟ ซี ช่างโอมครับเหมือนเดิม วันนี้ เอฟ ซี ช่างโอม ตัวนี้คือถอดจากท่อเดิม ลูกค้าท่านใดที่อยากสวมปลายท่อเดิมก็ได้นะฮะหรือจะถอดต่อ ต่อจากโบเดิมก็ได้ครับมีให้เลือกครับสำหรับปลายท่อของเรา มีงานไร้สี ไร้สีเต็ม สาย MU ครับเนี่ยท่อก็จะมีสองนิ้วครึ่งท่อสามนิ้วนะ งานสวยๆเลยดีไซน์ใหม่ๆลายใหม่ๆครับ สำหรับค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับ อ่า ช่วงท้ายๆก็ลองฟังเสียงดูครับ อันนี้จะเป็นคอครับของสาย MU สาย M Series นะครับ ตัวนี้ท่อเดิมครับ ท่อเดิม จากศูนย์นะครับ ตัวนี้คือโบเดิมนะครับ ต่อจากโบเดิมเลย เอาท่อเดิมออกก่อนนะครับก่อนอื่นครับ โอเคครับเดี๋ยวช่างโอมครับ จัดไป ครับผมตัวนี้คือ ถอดต่อจากโบเดิมเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี อันท่อรถไถซิ่งเนี่ย สาย MU นะตัวนี้
พอเลทพร้อมนะ
ต่อจากโบเดิมเลยเนี่ยคลายน็อตตัวเดิมออก
ตีกล้วยใส่มัน ฮะ
ครับ
ตีกล้วยใส่เบิ่ง
ท่อเดิมออกนะครับ ตัวนี้เป็นคอเลสครับเลสขัดเงาวิบวับวิบวับเลยพี่น้องสายซิ่งสายดัน
Okay.
สายแรงทั่วไทย สองมิลครับหนาๆไปเลยเหลือๆไปเลยสำหรับสายลั่นนะ สำหรับค่ายอันท่อรถไถซิ่งครับเดี๋ยวให้ช่างประกอบให้ดูนะครับ ตัวนี้ครับคือถอด จากตัวท้ายโบเดิมหน้าแปลนเดิมแล้วนะครับ จากหน้าแปลนโบ ของสาย MU Series นะครับ นี่ตัวนี้ จะมีน็อตยาวนะครับ เป็นน็อตยาวเป็นน็อตสั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ สั่ง หน้าแปลนหรือว่าคอ สาย MU ไปแล้วมันจะมีน็อตสั้นที่จาก คอเดิมอยู่สองตัว ก็จะมีน็อต เป็นสี่ตัวนะครับเป็นน็อตสั้นสี่ตัวนะครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวยาว จากตัวเดิมครับคอเดิมๆจากศูนย์นะครับตัวนี้ครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น ต่อจากโบเดิมครับพี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทยเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับสาย MU MU Series นะตัวนี้ MU ห้าห้า ศูนย์หนึ่ง นะครับเนี่ยคองานเลสสวยๆตั้งตรงสวยๆหนาสองมิลครับเหลือๆไปเลยต้องหนาๆไว้ครับอ่า นี่หน้าแปลนครับหน้าแปลนก็ประมาณนี้ครับอยู่ระดับนี้เลยนะครับพี่น้องสายซิ่งสายรันสายแรงทั่วไทยของเรา สาย MU Series ครับ สนใจก็ทักมาได้เลย รีวิวงานใหม่ๆส่งงานครับ สำหรับค่ายอันทรไถซิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ท่อเดิมๆครับจากศูนย์เลย ตัวนี้จะมีพักนะ ดูรอบๆดูครับสำหรับ MU สาย MU ห้าห้า ชุดนี้จะเป็นจัดชุดคำลังคาครับรอสักครู่ครับ สายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทย สาย MU สาย M สั่งเข้ามาได้เลยสำหรับค่ายอันทรไถซิ่งเรานะครับ เอฟ ซี ช่างโอมครับ ทีนี้ก็ใส่ปลายท่อนะครับ ตัวนี้เป็นงานเลสครับ ขัดเงาวิบวับวิบวับไปเลย สวยครับ ตั้งฉากอย่างดีครับสวยๆเลยงานสายซิ่งของค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งเรานะ นี่สาย MU ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ละเอียดเลยครับหน้าแปลนอยู่ลักษณะไหนนะครับเนี่ย ต่อจากโบเดิมครับพี่น้องนี่โบเดิมโบเดิมที่มาจากศูนย์เลย ไม่ต้องดัดแปลงครับ เพียงแต่ว่าเราอยากได้ลั่นครับสายลั่นต้องชอบ เอาพักออกนะครับคอเดิมออก ปลายท่อเดิมออกครับที่มีพักนะครับ เนี่ยท้ายโบครับหน้าแปลน หนาๆเหลือๆไปเลยครับ ตัดด้วยเลเซอร์ครับสวยๆ พี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทยของเรา ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ท้ายคลิปก็รอฟังเสียงดูนะครับพี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทย สำหรับค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับสาย MU MU Series ครับสี่เก้าห้าห้า ห้าเจ็ดครับ ตัวนี้เป็นลูกค้าเลือกเป็นเลสขัดเงาครับสองนิ้วครึ่งยาวเมตรสิบห้าครับ สำหรับควันครับปัญหาควันครับ พ้นหลังคาพอดีนะครับสำหรับสายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทย อ่าก็อยู่ระดับนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับสาย MU พี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทย วิธีใส่กันให้ละเอียดไปเลยสำหรับค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งครับ ไม่มีหมกเม็ดครับ สั่งจริงได้จริงครับ อ่า สั่งจริงได้จริง สนใจก็โทรมาได้เลยที่ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า หก หก สี่ ห้า สองนะครับ ตีแบนอั๋นท่อรถไถซิ่งให้นะครับ
เอาตีตีเราเลย
นี่ ตีแบนให้เลยตีแบนให้เลยสวยๆงานเนียนๆครับงานเลสขัดเงาหน้าหนาหน้าแปลน ตัดด้วยเลเซอร์ครับเนียนๆเลยหน้าแปลน MU Series
เจ้าลองกันนะ
ก็ประมาณนี้นะครับอลองฟังเสียงดูนะครับพี่น้อง สายซิ่งสายรันสายแรงทั่วไทย ฟังเสียงดูครับ อ่าสายลั่นทุ่ง อ่าออกจากโบเดิมเลยพี่น้อง โล่งๆรอบรถก็จะดีขึ้นนะ เนี่ย สวยๆลั่นๆไปเลย สาย MU Series ครับจัดไป อ่า เนี่ยดูครับดูงานครับฟังเสียงดู เสียงโบครับเสียงโบ สายซิ่งสายแดงสายแรงครับทั่วไทยจัดไป สาย MU โอเคครับถ้าท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง แต่ท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กับค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งของเรานะครับ เพื่อทำคลิปดีๆ แล้วทำสินค้าใหม่ๆให้พี่น้องได้ดูกันสำหรับค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับ สวัสดีครับ